สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC อีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยของวันที่ 22เนาะจ้ะสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอา ก่อนอื่นมาเบิ่งผลของวันที่ 21 วันที่ 21นอยเฉพาะกิจ 399 กับ 87 399 กับ 87 เนาะ เข้าทั้งสองคู่บนล่างเนาะจ้ะเขาเด่น7เด่น9เนาะเด่น7เด่น9มา78กลับมา99เนาะจ้ะแตกบนล่างน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะน้อยพิเศษ143 143หลุดเนาะ95 95เข้าเฉพาะตัวเด่น9เนาะเด่น9วิ่งรูดปกติ198 198เข้าเด่น9มาตัวเจาะตัวเน้น98นะจ๊ะส่วน30หลุด VIP 686เนาะ686หลุด58 58ก็หลุดส่วนเลขตาราง8มา3มา1มา2ไม่มาเนาะจ้ะเนาะยินดีกับสายวิ่งรูดสายเจาะสายเจาะเฮาเข่า3คู่เนาะเข่า7 8 9 8 9 9เด่นมา7 9วิ่งรูดเนาะจ้ะ เข่าเต็มๆเนาะจ้ะในรอบนี้ค่ะยินดีกับพี่น้อง FC นำเนาะจ้ะเนาะที่ตามแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อยเฮากลับมาลุ้นต่อตามต่อของวันที่22เนาะจ้ะ ถ้ามีตัวมากตัวชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะบ่มากก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะ วันที่22ฮานอยมัดรวม4นอยให้เด่นที่60วิ่งรูด ตัวเจาะ60 63 64 67 03 04 05 09เน้นไปกลับด้วยนะคะชุด2ตัว ส่วนตัวเน้นก็จะมี60 67 03กับ05ส่วนเลขตารางเนาะเลขตารางให้4 3 9 7มีตัวมักตัวชอบกะจดได้จ้าแคปได้เลยเอาไปเปรียบเทียบวิเคราะห์เบิ่งเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบถืออกถือใจเนาะจ้ะคำนวณใดก็นำมาแบ่งปันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆกันทุกๆคนจ้าสวัสดีค่ะ